ก่อนอื่นผมต้องกราบขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรค ท่านเลขาธิการพรรคนะครับที่ได้ กรุณาไว้วางใจให้กับผมได้ ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการ บริหารพรรคสร้างอนาคตไทยในวันนี้ และผมต้องกราบเรียนเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งคือต้องกราบขอบพระคุณไปถึงท่านอาจารย์สมคิด จาตุศรีพิทักษ์ เพราะว่าอาจารย์เป็นคนเชิญผมให้มาร่วมก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยเมื่อ สามสี่ เดือนที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสคุยเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ดอกเตอร์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์สองครั้ง ครั้งละไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงครึ่ง ผมบอกอาจารย์ว่า ในทางการเมืองนั้นในประวัติศาสตร์ทางการเมือง เมื่อผมเดินออกจากพรรคประชาธิปัตย์ผมเหมือนคนที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของการเมือง ผมบอกอาจารย์สมคิดว่าผมเป็นสิ่งชำรุดในทางการเมืองไปแล้ว แต่อาจารย์สมคิดท่านหัวหน้าพรรคและท่านเลขาธิการพรรคบอกว่าประสบการณ์ของผมในทางการเมืองยังมีประโยชน์สำหรับบ้านเมืองอยู่ ท่านอาจารย์สมคิดท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรคจึงได้ ขอให้ผมได้มาร่วมกันสร้างอนาคตประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่ง ผมได้คุยกับอาจารย์สมคิดกับหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรค อาจารย์สมคิดได้บอกผมว่าภาคใต้มีจุดอ่อนและจุดแข็งอยู่ สามสี่ ประการด้วยกัน จุดแข็งของภาคใต้ก็คือมีทรัพยากรที่เยอะอาจจะพูดได้ว่ามีทรัพยากรที่มากที่สุดในประเทศไทยมีชายฝั่งสองฝั่งทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกรวมกันแล้วประมาณ สองพัน กิโลเมตรมีทรัพยากรเยอะ แต่ว่าจุดอ่อนของภาคใต้มีอยู่ สองสาม เรื่องด้วยกันเป็นสิ่งที่อาจารย์สมคิดได้สะท้อนมามายังผม ประการแรกก็คือโครงสร้างพื้นฐานของภาคใต้อยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมมากที่สุดมากกว่าทุกภาคในประเทศนี้ผมก็เห็นตรงกับท่าน ประการที่สองท่านบอกว่าคนภาคใต้เวลาบ้านเมืองเจริญเติบโตเวลาที่เศรษฐกิจดีคนภาคใต้จะรวยช้ากว่าภาคอื่น ผมบอกอาจารย์สมคิดว่าผมอยู่ในวงการเมืองมา ยี่สิบเจ็ด ปีผมเสียดาย ที่ผมเป็นฝ่ายค้านเสียมากกว่าฝ่ายรัฐบาลผมเป็นฝ่ายค้านเสียสิบแปด ปีเป็นรัฐบาลเพียงเก้าปีเท่านั้นเอง แต่ว่าในเก้า ในเก้าปีที่เป็นรัฐบาลหรือสิบแปดปีที่เป็นฝ่ายค้านคนภาคใต้ได้เสียเลือดเสียเนื้อเสียทรัพยากรเสียทุกอย่างเพื่อรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รักษาประเทศนี้มาโดยตลอด การที่คนภาคใต้ได้เสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งเลือดเนื้อชีวิตรักษาสิ่งสำคัญของชาติแต่เราต้องถดถอยด้วยทรัพยากรที่ไม่สามารถไปฟื้นฟูภาคใต้ได้เราต้องเสียสละด้วยการที่เราอยู่ในสถานะที่ยากจนกว่าทุกภาค อาจารย์สมคิดและหัวหน้าท่านเลขาธิการพรรคบอกว่าขอให้ผมมาร่วมกับพรรคนี้เพื่อฟื้นฟูภาคใต้อีกครั้งหนึ่งเราใช้คำพูดว่า ทำภาคใต้ให้หายจน ผมเลยประกาศกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องคนภาคใต้ว่าครั้งนี้เป็นการทำสงครามครั้งสุดท้ายของกระผมแล้วในชีวิตนี้ ครั้งนี้แพ้ชนะผมไม่ได้เสียใจเลยแต่ผมกำลังหาสิ่งดีๆที่สุดให้กับคนภาคใต้ ผมอ้อนวอนพี่น้องว่าถ้าพี่น้องคิดว่า จุดยืนทางการเมืองของท่านที่ท่านยืนอยู่ในขณะนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกหลานของท่านแล้วผมไม่พูดถึงตัวเองนะครับผมไม่พูดถึงท่านแต่ผมกำลังพูดถึงลูกและหลานของท่าน แต่จุดยืนของท่านวันนี้มันดีสำหรับลูกมันดีสำหรับหลานของท่านแล้วผมไม่อ้อนวอนท่านให้มาอยู่กับพรรคสร้างอนาคตไทย แต่ถ้าท่านคิดว่าจุดยืนในวันนี้มันไม่เหมาะสมโลกมันก้าวไกลเกินกว่าที่จะรองรับลูกรองรับหลานของท่านที่จะเกิดมาในอนาคตผมกราบวิงวอนท่านมาจับมือกับผมสร้างอนาคตประเทศไทยสร้างภาคใต้สร้างประเทศไทยนี้ไปด้วยกันกับพรรคสร้างอนาคตไทยครับ พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับผมฝากว่าไม่ว่าผมจะถอดแจ็คเก็ตนี้ในอดีตผมใส่แจ็คเก็ตของพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ผมถอดแจ็คเก็ตของพรรคประชาธิปัตย์ออกผมมาใส่แจ็คเก็ตของพรรคสร้างอนาคตไทย อย่าดูที่แจ็คเก็ตที่ผมใส่นะครับ ไม่ว่าผมจะใส่แจ็คเก็ตไหนก็ตามหัวใจจิตวิญญาณของผมยังเป็นคนเดิมทุกประการ ผมเป็นนักกฎหมายผมสู้เพื่อความยุติธรรมไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนผมจะสู้เพื่อสิ่งเหล่านี้ให้พี่น้องประชาชนโดยตลอด ผมกราบวิงวอนท่านอีกครั้งหนึ่งครับในสิบสี่จังหวัดภาคใต้ในห้าสิบแปดเขตโดยเฉพาะภาคใต้ผมพูดถึงภาคใต้เยอะไปหน่อย ในสิบสี่จังหวัดภาคใต้ในห้าสิบแปดเขตในภาคใต้ผมจะไปพบกับกับท่านเพื่อเชิญชวนท่านพี่น้องภาคใต้และพี่น้องทั้งประเทศโดยเฉพาะภาคใต้ห้าสิบแปดเขตสิบสี่จังหวัดมาร่วมสร้างอนาคตของภาคใต้มาร่วมสร้างอนาคตไทยกับผมในพรรคสร้างอนาคตไทยครับ